โอเคโอเคมามามาเปิดกล้องกันนะจะเปิดกล้องกันนะ เปิดกล้องกันนะ
พี่เจสกลับแล้วหรอคะ
พร้อมยังพร้อมยังเอ่ยพร้อมยังเอ่ยพร้อมยังเอ่ย พร้อมยังเอ่ย พร้อมหรือยังเอ่ย อ่ะพร้อมแล้วนับหน่อยครับนับไปหลังหนึ่งถึงล้านเลยอ่ะมาหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอ้ยมาเลยเจ๊มาเลย
สิบสามเดือนลา
จุกจุกเฮียอะไรกูเปิดหน้าไปแหละ ให้กูเปิดหน้า
ให้มันร้อนจังวะตรงเนี้ยอ๋อคอมเหรอ เขาเล่นไปได้ไงวะตรงเนี้ยอย่างร้อนอ่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำไมกล้องมาเรียงอ่ะมึงไม่ขยายกล้องอ่ะ
อยากได้นะเมาเมาดำอ่ะเมาดำอ่ะ
ขยายไงอ่ะ
เย้
เฮ้ย
พี่โต้ง
มา
หล่อมากครับเหมือนปลาดุกชน
ทูบี
สวัสดีครับ
สันเขื่อนเลย
ผมแจ็คเองครับ ผมแจ็ค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนไทยหลอกกัน
หลอกอะไรน้องพี่แจ็คน้องหลอกอะไร ลองพี่หลอกพี่ไม่เคยหลอกอ่ะ คนไทยหลอกกันอะไรไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะน้องชายใหญ่
ก็ผมไปได้จุงอ่ะ
พี่ไม่เคยหลอกอ่ะน้อง ไอ้จุกทำให้หน่อยดิ
ทำไร
ที่มันขึ้นตรงเนี้ย
มึงก็กดแท็บดิ control tab อ่ะ
อันเนี้ยเหรอ
ไม่อันนั้นดิ เออ เออ
โอเคสวัสดีครับ จุงจีอะไรน้องพี่แจ็คพี่ก็บอกอยู่พี่อะแจ็คกี้ เออ พี่อะแจ็คไม่มีอะน้อง
ถึง จี โอซีคือเหี้ยวะอ๋อใน
มึงใครอะ
ไอ ซี อะเหรอใน ไอ ซี แบบอ๋อ โอ ซีอะ
ไอ้จุงไง
ใช่เหรอ
ไม่มีครับน้องชาย กดกดพูดในเกมไงวะเดี๋ยว
ตัวตัวเองไง เอ้ยไม่ใช่นะไม่ได้กดตัวเอ็นกดตัวนั้นปะข้างเมาส์อ่ะ เออ
ทรงอะไรน้อง
โอ้ คนไทยหลอกกัน
เองไม่รู้จักเหรอวะ เองไม่รู้จักเหรอวะ เองไม่รู้จักทรงพี่อ่ะน้อง เขาตัดกันเทรนใหม่น้องอันเนี้ย เทรนใหม่เองไม่รู้จักเหรอวะทรงอะไรนะจุก
นี่แจ็คขนนี่แจ็คแปปโฮหรือเปล่า
ทรงอะไรนะ
เอ็มบัปเป้
เอ็มบัปเป้อะเองไม่รู้จักเหรอน้อง
ตรงเอ็มบัปเป้อะไม่รู้จักเหรอไอ้เหี้ยนักเตะปารีสตัวใหม่อ่ะ
เองไม่รู้จักเหรอ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวพี่ก็อีกแป๊บหนึ่งพี่ก็ไปแล้ว เดี๋ยวพี่ว่าจะไปซ้อมบอลแล้วน้องเอ้ย เดี๋ยวเจอกันปีหน้า พี่ไปซ้อมบอลก่อนน้องชาย เดี๋ยวพี่พี่ไปซ้อมบอลแล้ว
ไอหยา
ทรงรอดออะไรน้อง ไม่มีอ่ะ ไอ้ไอ้จุกลงไงวะเพื่อนกดไอ้นี่เบียร์ไม่ได้วะ
กูก็ไม่รู้
ฮัลโหลครับพี่ ฮัลโหลครับพี่ อุ้มอุ้มอุ้มหน่อยได้ไหมครับพี่ ผมลงรถไม่ได้อะ ขอบคุณครับ ทีหลังไม่ต้องครับ
แล้วแชทแม่งล้อแม่งล้อไม่หยุดด้วยเวลามันเจอหน้าไอ้เลย
ใครคะเนี่ย
ติดล้อแหละติดล้อไม่หยุดด้วย
อะไรอ่ะ
อุ๊ยขอโทษขอโทษค่ะ
เหมือนกับปะ เหมือนกับปะ
โอ้โห กระป่าอะไรน้อง ไม่เหมือนน่ะ หล่อขนาดนี้ร้องกระป่า เอ็งไม่เก็ตอ่ะ เอ็งมันเป็นเป็นวัยรุ่นแบบ เอ็มบัปเอ็มบัปเป้เอ็งไม่ใช่อ่ะน้องเอ็งจะมาบอกว่าพี่เป็นกระป่าไม่ได้เว้ย
ใส่แว่นเอาตึงเลยไง
ครับ ตึงสู้พวกเองไม่ได้หรอกน้องชาย
เลขเลขเลข
ไม่ได้มาเก็บทำไม
อ๋อเฮียมันอยู่ในตัว
ของกลางไหมอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
โอเค กูผิดเองแหละเพื่อน เจ็ดพันแล้วก็ อันนี้ปะ
นี่มามีกี่ใบ
มีนะก็ไปแกอีกอีกนิดนึง
เออ
แคปซูลสิบ
ก็หมดละ
เหลืออีกเท่าไหร่ผมจะได้แบบไปเก็บถูก
เหลือสิบเอ็ดสิบเอ็ดไป
ไม่เป็นไรแล้วสิบเอ็ดใบ ยัดรถไม่ได้
อืม
ไอ้เหี้ย อูฐอินเดียอะไรน้องไม่ใช่อูฐ ไอ้จุกเอาดิเพื่อน ไอ้เหี้ย บอกกูเป็นอูฐอินเดียเฉย พี่ก็บอกอยู่พี่แจ็คน้อง ไอ้เหี้ย
มึงซัดตัวประกอบให้เขาฟังดิ
นะ
ซัดตัวประกอบให้เขาฟังดิ
ตัวประกอบเหรอ
เออตัวประกอบโจ๊กเกอร์สลิกอ่ะมึงเปิดให้เขาฟังดิ
ไม่เอาเพื่อนเขาตกใจกันหมดไอ้เหี้ย
พี่โหน่งไม่ไปเรียนรอดอเหรอพี่
เรียนรอดออะไรครับน้องพี่เรียนจบแล้ว เอ็งไปดูน้องเอ็มบัปเป้ พี่นี่แหละ
เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เฮีย
เออเอ็มบัปเป้พูดผิดเอ็มบัปเป้พี่นี่แหละน้อง ทายาทคนต่อไปทรงเนี่ย ตัดตัดแล้วหล่อจริงตัดแล้วสาวชอบ จริงเอ็งลองไปตัดดูเว้ยน้อง
เขาเรียกว่าอะไรนะ fade เหรอ skinhead fade อ่ะ
หืม
skinhead fade
อืม
อันนี้แจ็คไหน
หล่อจริงเอ็งว่าพี่หล่อปะแจ็คกู้ครับผมอะแจ็คกู้
กับป่าโอ้เฮียด่าแรงจัด
รู้แล้ว
แกแม่งโครเท่เลยว่าพวกห้าห้าแจ็คกี้เก้าแจ็คกี้ล่อ
มึงดูเอาเวไปนะเดี๋ยวกูขึ้นมา
อืม สิบนาทีอะขึ้นมาเลย
เดี๋ยวขึ้นมาคุยไอ้สัส
เลยพี่
ขึ้นมา
เออ กับป่าพัทยาอะไรน้องไอ้เหี้ยเสียใจว่ะพูดเงี้ย เหี้ยล้อหลอกจัด
เห็นเค้าประกาศหาลิงหายใช่พี่รึเปล่าครับ
โอ้โห ไม่มีครับน้อง เออแต่แต่ตอนพี่ไปตัดอันนี้จริงน้อง
ทรงผมเหมือนชามข้าวไก่
เฟี้ยวจริง เฟี้ยวเฟี้ยวจริงน้องตอนพี่ไปตัดอะเฟี้ยวจัด จริง คือตอนพี่ตัดใช่ป่ะแล้วพี่ไปเดินไปเดินไปเดินห้างอะเขามองพี่กันเต็มเลยไม่รู้มองทำไม แบบมองพี่เต็มเลยน้อง น่าจะคิดในใจอะไอ้เหี้ย
มีครับเพ
จริงตอนพี่ไปตัดโคตรเฟี้ยวพี่บอกพี่บอกเขาว่าหรือว่าพี่บอกว่าผมเอาทรง เอ็มบัปเป้ครับเอ้ยเอ็มบัปเป้ครับ พี่บอกเขาเงี้ย เขาจัดให้พี่เลย แบบนี้เลยน้องหล่อปะล่ะทรงเนี้ย
ในสักท่อนดิซิ่งรถสปอร์ตละกูเหยียบแบบตีนผี มาแบบแบดบอยเห็นสาวแล้วไม่หลีห้าห้า
จริง
มีที่งานบ้างไหม
ไม่ได้ทำเลย
มีเด็กปะ
ไม่แน่ใจต้องไปดูแต่แต่ไปไม่ได้อะมันยังไม่โหลด
นึกว่าฟิลโฟด้นมา
ต้องยืนตรงนี้สักพักหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ชื่ออะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลปิ้ง
กะลามา
ไอ้ปิ้ง
มองไม่
ครอบหัวทำไมครับ
มองไม่เห็นตัว
มึงขึ้นหลังกูมากูมึงอะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ขึ้นไหมขึ้น
น้อง
มันเยอะ
ดูดิ
อืม มึงว่าใคร
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
อันนี้อันนี้แบบผ้าคลุมนี่ ผ้าคลุมบนหัวนี่ สไตล์ไหนครับเนี่ย ได้มาจากสไตล์ไหนครับการแต่งตัว
อะไรนะครับ ตุรกีฮะตุรกีตุรกีตอนเหนือใช่
ใช่แล้วครับ
ตัดทรงเอ็มปัปเป้แต่
ครับผม
ชอบลายสักจังเลยครับรอยสักเฟี้ยวจังอะ
ได้เอ็มปะปะรีเบิร์ททีวีนฮง
อ๋อผมไปนอนทำหนังสือพิมพ์ตะยงมาฮะ
หนังสือพิมพ์อะไรนะครับ
ร้านปากซอยร้านตะยงฮะปากซอยฮะปากซอย
ไอตายงไอ้นี่ป่ะไอ
ตะยงอะน้องตะหมงอะหมงมงไข่อะรู้จักไหม
ที่เมีย ไอ ไม่ที่เมียเขาชื่อนี่ป่ะยายลีอ่ะยายลีอ่ะ
ไม่ใช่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 เยลานเยลานเยลานไม่ใช่เยลี
ฮะ ผมสั้นป่ะล่ะ
ไม่ใช่ผมยาว
หัวทองอะ
คนไม่ใช่เขาเป็นลูกครึ่งฝรั่ง
ฮัลโหลครับพี่ชายใหญ่
เฮ้ยใช่เหรอ
หัวน้ำตาลหัวแดงๆนู่น
เออที่เขาไปไอ้นี่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หล่อ
เนปาล
ไม่ใช่
มากครับจากใจคนเลี้ยงไก่
อ่ะที่เขาไปเนปาลเพิ่งกลับมานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นาธานโอมานไม่ใช่ไม่ใช่
ชน
ไม่ใช่เหรอ
ผมไปก่อน
พี่ชายครับ
ว่าไงครับ
พี่ชายมีไอ้นี่ขายบ้างปะไอ้ที่งัดแงะอะมีปะมีใครมีปะ พี่ชายมีไหม
เอา เอาไปทำอะไรครับ
ผมจะเอาไปงัดบ้านดิ
ทำว่าให้ใช้นิ้วก็ได้ครับถ้าไม่มีอย่างแงะอัดแงะได้เหมือนกันครับอ่ะอ่ะ
รับเท่าไหร่ครับรับรับกี่อันนะ
พี่ชายมีเท่าไหร่ขายอะไรกี่บาท
จะเอากี่อันนะครับ
ผมจะลองเขามันหลังหนึ่งมันใช้กี่อันนะพี่ชาย
หลังหนึ่งใช้สี่เอ้ยใช้ห้าอันครับ มันอันละมาละหมื่นอ่ะ
ใช่เหรอ ใช่เหรออันละหมื่นเลยเหรอ
ใช่เอาปะผมมีห้าอันพอดีห้าหมื่น
ผมมีตังค์แค่สองหมื่นเก้าเองอะดิ
สองหมื่นเก้า งั้นเอาไปสามอัน สามหมื่น
ได้
สองหมื่นเก้าสามอันโอเคปะ
ได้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 ครับ
โอเคโอเคน้อง พี่เลข แปดสอง
พี่มีอยู่ในพี่มีอยู่ในตัวใช่ป่ะตอนเนี้ย
มีในตัวเลยน้องแปดสองสอง
เลข
สามหมื่นสามอัน
ผมมีสองหมื่นเก้าพี่ชายใหญ่
เอ่อสองหมื่นเก้าได้เดี๋ยวพี่ลดให้พันหนึ่งก็ได้น้องชาย
เลขเลขเลขเลยครับ
แปดสองสองน้อง โอนยังอ่ะน้องชายพี่รอนานละ
นี่ไม่ใช่แจ็คกี้แต่เป็นแจ็คตี้แจ็คกี้เก้าแจ็คกี้ล่อแจ็คกี้เก้าแจ็คกี้ล่อ
พอแล้วครับพี่ชายใหญ่
เลขอะไรเลขอะไร
เจ็ดห้าศูนย์
งานบ้านให้สนุกเด้อ
ครับขอบคุณครับพี่ชายใหญ่
ไอ้เหี้ยมันเล่นมากี่วันวะมันไม่รู้หรอว่าที่งานมันอันละเจ็ดพันห้า ไอ้เหี้ย โอเค ใช่เหรอของตำรวจเหรอเอาดีๆน้องไม่เป็นไร พี่แล้วมันไปแล้วด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวที่งัดของไอ้แจ็คเทรดเทรดขึ้นมา
พี่แม่งหล่อจริงจากใจคนเลี่ยงกับปะปะ
โอ้โหน้องไม่ต้องชมพี่มันอันนี้อยู่แล้ว ฮัลโหลครับ
ขอญาตจับนะครับพระนอกเครื่องแบบ
ไปไหนครับเนี่ย อันนี้อันนี้ไปไหนแล้วครับได้ยินหรือเปล่า ชี้อะไรครับ ไปไหนครับพูดพูดพูดได้ไหม
มีครับแจ็คสันหลังหัก
ไปไหนนะครับให้ไปส่งไหมครับถ้าให้ไปส่งขึ้นรถมาเลยครับเดี๋ยวผมไปส่งครับ โอเค ไอ้เหี้ย กูไม่ตัดแล้วทรงเนี้ยไอ้เหี้ยตัดแล้วสาวไม่เหลียวเลยว่ะน้อง
จุก
เศร้าอ่ะไอ้เหี้ย โอเค ไอ้เหี้ยกูตัดคอดีกว่า พี่ตัดคอดีกว่าว่ะน้อง กูไม่ตัดละ โอเค สาวยังไม่เหลียวมอง โอเคเลยน้อง